จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รัฐบาลกำหนดนโยบายฟื้นฟูตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สถานีพัฒนาที่ดินนครนายก จัดทำและเสนอโครงการส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษบนกระเบื้อง และเกษตรผสมผสาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ประกอบกิจกรรมการเกษตร บนพื้นที่จำกัด สามารถพึ่งพาตนเองและพัฒนาสู่การสร้างอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคง โครงการปลูกผักปลอดสารพิษบนกระเบื้อง และเกษตรผสมผสาน เป็นโครงการที่บูรณาการหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดนครนายก โดยมีสถานีพัฒนาที่ดินนครนายก เป็นหน่วยงานหลัก มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเกษตรกรหรือประชาชน ทำการเกษตรในรูปแบบเกษตรผสมผสาน นำสิ่งเหลือใช้ในไร่นาและครัวเรือน กลับมาใช้ประโยชน์ เพื่อลดต้นทุนและสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้เกษตรกรและประชาชนอย่างยั่งยืน คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ เปิดรับสมัครเกษตรกรผ่านระบบออนไลน์วันโดยมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการเกินกว่าเป้าหมาย ซึ่งกว่า สี่ร้อย ราย เป็นเกษตรกรประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ
จัดกิจกรรมฝึกอบรมเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรและผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ด้านพืช ด้านปศุสัตว์ ด้านประมง ด้านการปรับปรุงบำรุงดิน การทำปุ๋ยและการทำบัญชีครัวเรือน
ตลอดจนการดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ผู้ผ่านการฝึกอบรมจะได้รับปัจจัยการผลิตอาทิเช่น ชุดโรงเรือนปลูกผักบนกระเบื้องและเมล็ดพันธุ์ ชุดเลี้ยงไก่ไข่และอาหาร และชุดบ่อเลี้ยงปลาและอาหาร
สวัสดีค่ะ ได้รับไก่จากโครงการปลูกผักบนกระเบื้องรุ่นที่หนึ่งนะคะ ได้รับไก่ไข่มาห้าตัวนะคะ ออกผลผลิตทุกวันนะคะ นี่ค่ะไข่ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้รับไก่จากโครงการนี้นะคะ แล้วเราได้ได้กินจริงๆอะค่ะ แล้วมันช่วยเรื่องให้เราประหยัด ลดค่าครองชีพไปได้ด้วยค่ะ แล้วได้ไข่ที่แบบปลอดสารด้วยค่ะ